สนามแข่งหมากรุกไทย ปากน้ำคัพครั้งที่หนึ่ง การเดินทางและเคล็ดลับเสริมสิริมงคล สนามแข่งหมากรุกไทย ปากน้ำคัพครั้งที่หนึ่งจะจัดขึ้นที่ศาลเจ้าไต้กงปากน้ำในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอาจใช้เป็นสถานที่แข่งรายการอื่นๆต่อไป วิธีเดินทางมาง่ายมาก นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีปากน้ำ ออกทางประตูหนึ่งแล้วเรียกแท็กซี่ บอกคนขับว่าไปถนนท้ายบ้านซอย สิบสาม ศาลเจ้าอยู่ใกล้ๆ เมื่อมาถึงอย่าลืมคารวะท่านไต้ฮงกงเพื่อความเป็นสิริมงคล จุดเทียน จุดธูป จุดไหว้ที่หนึ่งไหว้เทพเจ้าดิน จุดไหว้ที่สองไหว้องค์หลวงใต้ตั้งกง จุดไหว้ที่สามเจ้าแม่กวนอิม จุดไหว้ที่สี่องค์แปะกงเจ้าที่ จุดไหว้ที่ห้าไท้สวยเอียะ จุดไหว้ที่หกเจ้าพ่อเสือ จุดไหว้ที่เจ็ดฉายซิ่งเอีย ขอให้นักหมากรุกทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงจิตใจสงบและพบกับความร่ำรวย